ครับผมวันนี้ได้เดินทางมาที่จังหวัดหนองคายครับ มาไหว้ หลวงพ่อพระใสครับ มาเห็นแล้วก็มาถึงเวลาบ่ายโมง ก็มาเห็นสถานที่ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมากมายครับไม่เหมือนคราวก่อน สถานที่สะอาดสะอ้านครับมีศาลาอเนกประสงค์พุทธบารมีหลวงพ่อพระใส ก็คงจะเอาไว้ทำกิจกรรมนะครับ แต่ก่อนก็เคยมาครับแต่ตอนนี้ก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้ว ก็จะอำนวยความสะดวกมีศาลาที่ ให้ไหว้หลวงพ่อพระใสและก็มีหลวงปู่ศิลา ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับประชาชนผู้คนวันนี้เป็นวันราชการครับผู้คนก็ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เป็นไรครับก็สะดวกไปอีกแบบครับ ตอนนี้อันนี้เป็นศาลาใหญ่ครับเราจะเดินขึ้นไป ไหว้หลวงพ่อพระใสกันนะครับ ประเพณีไทยๆก็จะให้มีการถอดรองเท้าเพื่อเป็นการเคารพสถานที่ห้ามสวมหมวกห้ามสวมรองเท้าขึ้นไปแล้วก็ใส่เสื้อผ้า ให้รัดให้สุภาพเรียบร้อย หรือตรงนี้ครับที่เขาไม่ให้ใส่นะครับเขามีป้ายบอกให้คนต่างชาตินี่ ไปนี้ครับ Welcome to Buddha and please show respect นะครับตอนนี้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านใน นะครับ ก็จะมีป้ายบอกเอาไว้ไม่สวมรองเท้าขึ้นข้างบนนะครับเป็นศาลาเป็นอุโบสถ ต้องเข้าไป ตอนนี้ก็เป็นผู้คนประชาชน ที่เขามาเช่าบูชา เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งครับ
เออใช่เขาไป
อ่า ก็จะมีประชาชนผู้คน มาไหว้หลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะ เข้าไปกราบนมัสการท่าน ภาพนี้ก็เป็นภาพ โพเงินโพทองนะครับ สำหรับคนที่มาทำบุญนะครับ กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ทุกคนก็มาแล้วก็อยากจะถ่ายภาพกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวแล้วก็มีความสุขครับสดชื่นรื่นเย็นมา เห็นวัดวาศาสนานะครับทำให้ เราทุกคน รู้สึกอิ่มเอิบจิตใจอ่ะนะครับตอนนี้ก็จะคงจะไปไหว้พระกันก่อนนะครับ ครับอันนี้เป็นภาพถ่ายจาก มุมสูงนะครับดูรอบๆบริเวณวัดนะครับ นี่ ก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะครับวันนี้ ก็ดูโล่งตาสะอาดตาดี เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวชม รอบๆวัดนะครับว่าจะมีอะไรบ้าง ครับตรงทางเดินก็มีราวให้จับด้วยนะครับ <laughs> ว่าอย่างผมก็ต้องจับแล้ว ขนาดเราก็ไปโน่นแล้ว ก็จะมี เซียมซี่ทุกที่ครับ อ่า นี่ครับเป็นรอบๆบริเวณวัดครับด้านนอกที่ผมเข้ามาก็จะเป็นลานจอดรถ อ่า แต่นี้ ก็จะมีป้ายบอกขอเชิญร่วมพิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหา ราชิกา จากวัด จุลามณีมาประดิษฐานณวัดโพชัย พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายวันที่สิบหกตุลาอ๋อมาแล้วมาแล้ว เขามีมาแล้ว <laughs> เราเพิ่งมา ไม่เป็นไร อันนี้ประชาชนผู้คนครับ มาเที่ยว อ่าเดี๋ยวประวัติท้าวเวสสุวรรณก็ค่อยว่ากันอีกทีครับ นี่เห็นแล้ว เออท้าวเวสสุวรรณ ประวัติความเป็นมาอย่างไรก็ศึกษาเองได้นะครับ อ่า เป็น ยักษ์ แห่ง โชคลาภเป็นผู้มีมหาสมบัติเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาเพราะงั้นตามที่ผมศึกษามานะครับ เดี๋ยวไปดูด้านนอกอีกที่แห่งหนึ่ง ลานวัดก็ สะอาดครับ ภาคทางโน้นก็เป็นแม่น้ำโขงแล้ว เป็นร้าน เป็นที่ค้าขาย <laughs> ประมาณนี้ครับประมาณนี้นี่โอ้ จะได้เที่ยงแดดเปรี้ยงเลยครับอืม เป็นช่วงเวลา บ่ายเกือบบ่ายสองแล้ว บ่ายสอง ศาลา โอ้โหเป็น วัดคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดหนองคายครับเอ้าไปดูลานอีกที่หนึ่ง ที่ อ่าตอนนี้เป็นวันที่สิบเจ็ดเนาะ ปกติถ้ามาแล้วก็จะมีแม่ค้าหวย ผู้ที่ กำหนดโชคชะตาราศีให้เรา ใครอยากเสี่ยงทายอะไรประมาณนี้ตอนนี้มาก็จะมี มีรอบกรอบกันเอาไว้ อ่าเดี๋ยวดูรอบๆกัน ครับ ออกไม่ได้เลยเขาให้ออกทางนี้ โอเคนะครับอ่าตอนนี้เป็นลานจอดรถเดิมครับแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกแล้วก็มีที่สำหรับนั่งถ่ายภาพทีนี้ก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป ตามที่ นักออกแบบภูมิทัศน์เขา ทำเอาไว้มาแล้วคนสั่งรวยวันนี้เพิ่งวันที่สิบเจ็ด อ่านี่เป็นลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถที่จอดรถวัดโพชัย อ่าเดี๋ยวไป ทานกาแฟซะหน่อยห้องน้ำก็มีครับทางนี้ นี่ใครไม่เคยเห็นห้องน้ำเดี๋ยวมาทางนี้ต้องมาทางนี้ มาที่จอดรถประตูทางเข้า เออว่ะ <laughs> ประตูทางเข้าทางนี้ นี่เขาให้เข้าทางนี้เพื่อเอิญตอนผมมา <laughs> คุณสิริให้บอกผมให้เลี้ยวเข้ามาเลยผมก็ค่อยเข้ามา เราก็ไม่รู้เนาะ กาแฟ สดโบราณกาแฟโบราณ อ่าเราเข้ามาครับ อันนี้ที่จอดรถแต่ก่อนก็จะมี ญาติของผมเสียชีวิตที่นี่ก็มาทำมาทำการฌาปนกิจตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นที่จอดรถทัวร์รถนักท่องเที่ยว ครับ ประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวทานกาแฟกันสักหน่อย